อ่ะ ก็แจ้งให้พี่น้องข่าวฟังนิดนึงแหละว่าเพราะว่า ตอนนี้มัน งัวงัวใหญ่มันติดอยู่ ด่าน ด่านลาวเนี่ยบ่แม่นด่านไทยพี่น้องครับติดอยู่ประมาณหลายเติบนะครับ
ยายนี่นั่งไป
ตายตาย ตายใหญ่ๆสิเอาหลายปานใด
สามสามครับ
นี่ถ้าแม่นเวียดมานะถ้าเวียดมานี่ได้ขายเลยเนาะ มื้อนี้
สามหกสามเจ็ดไปแล้วครับ
มื้อนี้มีแต่เวียดเวียดไทยเนาะเต็มเลยเนาะ
เวียดเล่าผีกระตือ
เวียดลาวบ่มา <laughs> ติดหลายติดหลาย
แหไล่เลยแต่กับบ่ซื้อครับ
อายเอ้ยติด
เห็นแตาห้อยกระสั่งนะครับนั่นตัวนั้น
อายเอ้ยขาดทุนหลายขาดทุนหลายรอบนี้เห็นว่า <laughs> ขาดทุนหลายอายเอ้ยอายเอ้ยขาดทุนหลาย
ห้อยกระสั่งครับ อย่าถ่ายไปครับเห็นแตาห้อยกระสั่งเลยตัวนั้น
ใส่ตัวใด
นั่นไล่ไล่เลยครับ
<laughs> สามหมื่นสามเอาผู้ใดอยากได้เนื้อเอาไปเฮ็ดบุญพี่น้องครับ เฮ้ย
ฝากไปซื้อมาสิแตก
นี่น้อย นี่น้อยนี่ก็มีเฮ้ยเนาะ
คุณลูกลูกแม่นี่ครับ
ของตัวบ่
อันไหนเขาเป็นผุดของของหัวหน้าเพิ่น
มาตายเอาเอางวเนื้อมาใส่ให้ก่อนเร็วศูนย์เท่าไหร่เบอร์
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเก้า
ฮะ
สามเก้าเก้า
ศูนย์เก้าสามสามเก้าเก้า
แปดศูนย์หนึ่งหก
แปดศูนย์หกหก สามสิบสาม เอ้า นึกว่าแบ่เว้ยตัวนี้เว้ย ใส่ละแม่มันอยู่ใส่ โอ้ยอีนี่สองเที่ยวแล้วเฮ้ยใส่ตัวใด ใส่ตัวใด
แมวตัวไหน
<laughs> ไปพุ่นเลย มามาไปเบิ่งแม่หน่อย ตัวนั้นเพิ่นขายอะไรเลยพี่น้องนั่นผมถ่ายไปเมื่อเช้านะ ตัวนี้ตัวใดพอ เฮ้ยเอ้ยตัวใดตัวนี้ แม่ลูกเนาะ ลูกผู้ลูกแม่ ลูกแม่บ่ลูกนี่ประมาณอาทิตย์กว่า ดูอาทิตย์กว่าแม่ไทยไทยหน่อย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้เราทายก่อน ทายก่อนเด้อ เอาเด้อเด้อเบิ่งมาก่อน ตัวนี้ไปเรียบร้อยเนาะ
ยังครับนี่แม่ลูกนี่ละพันขายอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงไปได้บ่วะนะ
ขายแล้วครับขายตะลุงหน่อยมา
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มามาเอาตัวนี้ก่อนเอาทีละเอาทีละโตครับวันบายบันเด้อ เท่าไรเอ่ยตัวนี้ สิบสองแม่ไทยหน่อยๆลูกอาทิตย์กลัวๆลูกตัวแม่ได้พี่น้อง สิบสอง แม่เป็นงัวไทยหน่อยเนาะ คือสิมีลูกแม่อีกต่างหากสิบสองห้าค่าห้องไว้ ห้องไว้เพื่อให้พี่น้องเนี่ย ได้ไปเล่มหาเล่มสิบให้เป็นตอนกันนะ เอา ขอเรียกโทรศัพท์เอ่ย ศูนย์แปดสี่ เก้าหนึ่งหก เจ็ดสามสี่สี่ เอาโทรมาพี่น้องครับสิบสองต่อได้เอ่ยเนาะตอนเอา ใส่งัวตัวเมื่อกี้แม่ลูกตัวนี้ เอามือนี้ผมจะทายงัวเลี้ยงไงพี่น้องงัวเนื้อบ่ทายหรอกมันราคามันบ่ได้ เขาจะตกใจเนาะทายงัวเลี้ยงไว้เลี้ยงดีกว่าเพราะมีประโยชน์กว่า นี่โคมแม่ลูกลูกมา แม่ลูกลูกลูกกับแม่ครับตัวนี้ก็ไทยน้อยน้อยอีหลี
ลูกหลอดเนี่ยลูกสมหลอดอย่างดีเลยลูก
หลอดปักไรหึ
ผสมกับพริกแดงมันลูกมัน
ฮะ
โอ้ลูกพริกแดงไปเลย
ลูกพริกแดงบ่
แม่แม่น้อยลูกงาม
อ่ามีชาติตระกูลใบหลอดยังอยู่ครบอยู่บ่เอ้ย ใบหลอดอยู่ครบบ่อยู่เนาะห้องเท่าไหร่
หมื่นสี่พันห้าครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเด้อแม่ลูกลูกแม่ลูกพริกพริกแดงเอาอยู่คากับ ลูกขางตัวนี้ครับ หมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ไซเบอร์ไม่พี่เร็ว
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามสามหก
สามสามหก
สามเก้าหนึ่งสอง
สามเก้าหนึ่งสอง
ครับผม
หมื่นสี่
พันห้า
หนึ่งสี่หาครับโทรมาตอนเอา งวดนี้ประมาณ หกสี่ห้าเดือนกว่า เนาะ
หาครั้งหาหกเดือน
ห้าหกเดือนนะเออ มันยาวพี่น้องลูกพริกแดงขึ้นมาเด้ เฮ้ยมักตัวน้อยๆเลยพี่น้องโทรมาพี่น้องครับเบอร์ให้ เขาจะไล่เขาจะลง เฟซบุ๊ก ให้มันไว้นะ เฟซบุ๊ก คนมันโทรเร็ว ผมแจ้งพี่น้องเมื่อวานแล้วว่าให้ให้เอาเกือบบูทมา มีประโยชน์ทุกคนเล่นบ่
เบิดอยู่
ม้วนเนื้อก็ปูเนื้อ ปูเนื้อว่าทนไทยแหละครับ
หมูเด้อพวกลี่
ฮะบีบ่บิลีใส่ โทรโทรหาเราได้เลยโทรหาปลาเราได้เลย เขาไม่เด่นที่เลยเว้ยมากินข้าวเที่ยงกันมาเออได้สิไปหรอก สิแวะไปหาเราอยู่ คนตัวนี้เพิ่นนึกว่าค้างคอกันเนาะ
คอยครับเจ้า
ไปตัวใด
ยกต้องเอาโลด
ตัวนี้งามเว้ย โตเว้ย ตัวนี้งามปะ โอ้นี่นี่นี่เฒ่าแก่อยู่นั่นน่ะ ได้ไหมเฒ่าแก่ตัวนี้ แม่ลูกตัวนี้ แม่ลูกสองหมื่นหก ลูกลูกตัวที่สองของเราเนาะแม่นบ่ ลูกตัวที่สองของแม่เด้อเบิ่งเขาเบิ่งเขา สองหมื่นหก สองหมื่นหกโอ้มีหดเสือเว้ย เอาเบิ่งถ่ายแม่ถ่ายประมาณเมตรเมตรสี่สิบเกือบสี่สิบแปดสี่สิบเก้า สี่สิบห้าว่าบ่ถึงว่าสี่สิบห้ามันเอิกคำเบิกผมนะ ลูกหลอดบ่เฮ้ย ลูกหลอดบ่ ลูกบักใดหลอดหลอดบักใด ซีไว้เนาะ
จักสมหยังแต่ว่าลูกหลอดอยู่
ลูกหลอดว่าฮาว่าซีไว้เนี่ยมันข้อข้อมันตั้งข้อนี่เด้ สองหกเนาะไซเบอร์ไม่พี่แล้ว
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
หนึ่งศูนย์หกศูนย์สองหมื่นหกต่อกันเนาะพี่น้อง มองต่อก็โทรมาหาเพื่อนของง่วงนั่นแหละลูกมันกินนมอยู่ เพราะว่าน่าจะเป็นซีไวซีไวเก้าหกว่ะ พอต่างมันมัน มันมีอัตลักษณ์มันตัว ง่วงพวกนี้ ใบหลอดบอยู่เอ้า ง่วงนี่ประมาณ อายุประมาณ บ่เกินห้าหกบ่เกินห้าเดือนเด้อ ผมผมขาดแค่นี้เลยพี่น้อง แม่นี่ที่แม่บักใหญ่เลยวะ มันคือร่างสิเลยแจ็ค มันคือข้อครบไล่สิเป็นอย่าง เสือมาลักเสื่องแม่มันเนาะ อุ้ยตัวนี้ ตัวผู้ไรไปไหนแม่ลูกแม่ลูกกันบ่ คนละตัวบักตัวล่างไรไปไหนเฮ้ย หมื่นเดียวบ่ตัวผู้ เสือมาลักเสื่องแม่เด้อพี่น้องมันออกมาเป็นเรือไล่หมื่นหนึ่งตัวนี้ แต่ว่าเฮาว่ามันเฮาว่ามันเป็นลูกบักนั่นวะ บักแฮฟอร์ดวะ แฮฟอร์ดแฮฟอร์ด มันเป็นมันเป็นอีกเสือหนึ่ง บอไม่เป็นลูกเฮียฟอร์ดแฮฟอร์ด ตัวนี้มือหนึ่งเนาะแจ็คตัวตัวหัวหล่นอะไรไปไหน ซ้ำกันบอลสองตัวนี้ โอ้บักแฮบักไล่นี่แพงแพงกว่า <laughs> กูเอาตัวไหนเหลือตัวนี้ตัวตัวนี้มือหนึ่งเนี่ยสูงกว่าเนาะนี่เนี่ยลายกว่า เอาตัวละหมื่นตัวนี้หมื่นหนึ่งตัวนั้นหมื่นสองขัดซื้อซื้อตัวนี้หมื่นหนึ่ง ลูกเฮียฟอร์ดตัวนี้ผมผมผมขาดเกียนขาดข้างหน้าเว้ยเสียแจ็คเสียแจ็คราศีสไลแจ็คก็เบอร์มาใส่ให้แล้ว
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
แปดหกหนึ่งห้า
แปดหกหนึ่งห้า สายเนื้อคนราศีสไลใส่ง่วยใส่พอ นี่แม่มันเลยบ่นี่
แม่นของแจ็คเบิดชุโต
ของบักแจ็คเนาะแจ็คตัวนี้ไรคู่นี่ไรไปไหน มันเป็นแม่ลูกกันบ่ หมื่นห้าตกตัวละแปด เจ็ด เจ็ดพันห้า แม่สาว เอา ความงามยังปรากฏแต่ความจอยมากกว่านั้นรับแรกเด้อ <laughs> ตัวละเจ็ดพันห้าแม่สาวสองตัวความงามปรากฏอยู่แต่ว่าความจอยก็เห็นเห็นก่อนตอนนี้เพราะว่ามันขาดยานานี่ครับพี่น้องคุณตัวละเจ็ดพันห้าเด้อพี่น้องดาโคนจวูก เบอร์ของแจ็คเมื่อกี้นี่แจ็คแจ็คแจ็คราศีสไล โอ้ยตัวนี้ก็งามอยู่นะเอามาตีเป็นเนื้อมัดเลยเนาะ อ้าวตัวใหญ่ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่ไว้ตัวนี้ พวกหาบักใหญ่ยังเจ้าของเราไปใส่บ่ฮู้ เดี๋ยวสิกลับมาถ่ายใหม่ อุ้ย ใส่ละบอกให้ใส่เกลือมา คือบอกเกลือบูดมา
ลืมอันมัน
ก็บอกประกาศแต่ว่าแล้วว่าให้เกลือบูดมาพี่น้องใส่งัวเจ้าอยู่ใส่พอ
นี่แม่ลูก
ไรบันได
หมื่นกว่าบาท
หมื่นเอ็ด แน่ต่อให้อีก <laughs> หมื่นเอ็ด หมื่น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  สิบเอ็ดร้อยครับพี่น้องเอา สิบเอ็ดร้อยเด้อ
ลูกแม่
ลูกกับแม่ได้นี่ สิบเอ็ดร้อยลูกตัวแม่
แม่กับแม่
เอางัวตัวละหมื่นหมื่นเอ็ดพี่น้องเอางัวเลี้ยงได้แต่ว่าแม่เพิ่นจะขาดยาเนาะผู้เฒ่ามีไปหน้าไปผู้ใหญ่ผู้เฒ่าบนบนเดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าให้มันหน้านี้มันลำบากว่านเขาว่านน้ำขายตามสภาพเด้อพี่น้องหมื่นเอ็ดแต่ลูกมันงามอยู่เนาะ
เออลูกแม่
เอาเบอร์มาเอาเลขโทรศัพท์มาให้ผมพอ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
หนึ่งหนึ่งแปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปดสองหมื่นเอ็ดมองขายกับประมาณ หมื่นขึ้นมาหน่อยนึงโคขึ้นมาหน่อยนึง ต่อให้พร้อมเลยครับ ต่อดีผมว่า แม่มันจอย อันย่างครับย่างย่างครับย่างเลย หอยย่ายพาง่วงบ่ย่ายไอ้ง่วงยังย่าย ได้แล้วบ่ครับ เปล่าซื้อย่ายช่วงนี้ได้กันราคากำลังเป็นตะซื้อ หันเลยนี่ไปบ่ฮู้ได้ครับ มีควายอยู่ฝูงหนึ่งเว้ย คือมุนขนาดนี้วะ ไปย่างเข้าไป มันไปสายเลยเด้พี่น้องเพราะว่ามันย่างมันย่างเท่านี้ อ้ายน้องทั้งทั้งสุวรรณภูมิบ่มาจักหัวเลยมื้อนี้เพราะเขาเขาฮู้ว่าฝนมันตก เขาเบิ่งผมช่องผมว่าว่าเขาว่าฝนตกตกอยู่เด้อเขาว่า งัวโตบ่เฮ้ยน้องงัวโตบ่ แม่ลูกลูกผู้หลายปานใดครับโคมนี่ หลายปานใด ขาย โอ้ แม่มันจะขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่ามันโค้งเนาะไปขุนดีๆนะ กำไรอยู่ลูกเนี่ย กำไรมันอยู่ลูกเนาะ กำไรจะอยู่ที่ลูกตัวนี้ โอ้ตัวนี้พอตัวนี้แล้วเว้ย เอ๊ะเขือเฮาคู่เหยียบยังวะ เฮ้ย โอ้หมอนี่ก็ขายแล้วเว้ยโอ้ย โอ้ยขี้ต้มเตะ โอ้ยงัวเข้ามา เอ๊ะอิหยังวะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องผมผมถอดเกิบไปนึงก่อน งัวตัวละหมื่นสามวัวพ่อผู้ใหญ่ซื้อไปแล้วครับ งัวเหล่
เด็กน้อยร้อยเอ็ด มันนี้ซุ่มสารคาม โอนเงินไป
ตัวนี้สวยวะใช่วะ เขามาตายเพราะตอนนี้เอามาเตยเพราะ เอาเจ้าของบ่อยู่พี่น้องตัวนี้งามอยู่
ว่างไหนวุ
เซ็ต
หัวนำมือกันล่ะ
ตัวละหมื่นสองพันห้านี่
ยามใดล่ะมันเจ้าใดล่ะมันยามใดมันสิขึ้นโชคดี เนี่ยลูกพี่
ไข่มือใดงัวอยู่ถ้ามือใดงัวอยู่ลาวออกออกหมดน่ะมันขึ้นแท้ล่ะ เงินมันจมอยู่หั่นหลาย หลายล้านได้อยู่หั่น
มื้อนี้มาเก้ายาไปสิบหล่อหนึ่ง
บอกว่าตัวนั้นของสร้างเนี่ยน่ะ
ของสั่ง
ของสร้างเนี่ยน่ะสร้างสุรินทร์เนี่ยนั่นสร้างสุรินทร์เนี่ยนั่นซุ่มรถ
สร้างอยู่ไสนั่น เอายาไปให้สร้าง
ซุ่มรถคนสร้างนั่นเออ อย่าไปสุรินทร์นี่นะ
เอา
เด้เอาขึ้นอยู่เฮือนพญาแก้ว
เออนั่นละ
ใส่ใส่ตัวตัวตัวเท่าไหร่
ต้นละหมื่นสองพันห้า
อ่ะมาเบิ่งงัวแม่สาวตัวละหมื่นสองพันห้า
บ่เหลวเลี้ยงอยู่บนเห็นรอยเต้เตอบ่ได้มา
ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ก็นี่เด้ก็ที่อยู่นำพ่อใหญ่แสงก็ซื้อมาออกไปมื้อนั้นสามร้อยกว่าตัวเหลืออยู่ร้อยกว่าตัว
แม่สาวตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยบาทมีสองตัว อายุมันหลายไปไหนสองตัวเนี่ย กะเอา
ต้นต้นละหมื่นสองพันห้า
อายุมัน
อายุมัน
อายุมันต้นละปีหน่อย
ปีหน่อยๆปีแครอทเนาะ หมื่นสองพันห้าเอาสองตัวตัวหนึ่งหัวหล่นๆตัวหนึ่งมีเขาหน่อยหนึงก็ประมาณมีเขาก็ประมาณนี่ล่ะ แม่สาวที่สวยเบิ่งไทยเด้อใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
ๆศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สี่
สี่สี่
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหกตัวละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท โทรมาเบอร์บัญชีเดี๋ยวท้ายนะพี่เด้อ โอ้ยเกือบบูดขาดว่ะ เอาเบิ่งท้ายเบิ่งท้าย
ว้าวว่าสันนะเป้าไปหาเขา
เบิ่งท้าย
บ่ได้ไปซ้ำขับรถเฉยเพราะว่าขายอยู่สนามเลย ขับรถไถอยู่
พ่อไปเลี้ยงอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ของแพ้ตัวนี้เห็น
ตัวนั้นหมื่นสี่พัน
เจ้าเดียวกันหมื่นสี่พัน มีมีสามตัว หมื่นสี่พัน แข้งขาหน้าตาเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเปรียบเทียบเบิ่งง้อในบ้านพี่น้องซ้ำนี่บ่ แต่จะขายแพงหลายพี่น้องเพราะราคาเฮาต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลากัน ในห้อยก็ต้องพึ่ง ไอ้พี่น้องเกษตรกรในบ้าน
ครับเพิ่นนี่ใครกว่าใครกว่ามึงเองอยู่
มาขายแล้ว มาขายแล้วมาขายแล้วมันมันบ่ได้กำไรเฮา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 ต้องซอยพี่น้องคือล่ะคนยากลำบาก
โชคดีเนี่ยราคาปกติเลยบ่ตัวไผเลย
เบราคาไป
บางทีตีบอกไว้เลยเอาไทยไทย
เออ มันเศร้ามันเศร้าสาเหตุตัว
ไทยไว้
มันเศร้าเหตุตัว
เดือนหนึ่งสองเดือนยังเอามาลงซื้ออยู่
เออของโชคดีเด้อเบิ่งอยู่เนาะโชคดีเนาะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ว่ามันบ่ได้เล่นซ้ำนี่ได้เบิ่ง
เมื่อวานผมบ้านผมบอกว่าให้อาวุธมา
แม่นแม่
บางคนก็ว่างัวขึ้นมากอยู่สนามเหมือนว่า
หมื่นสี่ก็หมื่นสองพันห้าร้อย
โชคดี เบิ่งกันเด้อพี่น้องโชคดีว่าอยู่
ครับ
เออ
ไปขายปุ๋ยมาแวะกันเพิ่นว่าบ่
ก็หยุดก็หยุดไป
เบิ่งเพิ่นอยู่หมู่บ้าน
นานี่ขายปุ๋ย
บ่
ว่าจังไดว่าจังไดเอาหัวหน้า
จนว่าเพิ่นมันอยากขายมาแล้วยังไปซื้อนะอยากแต่เขาอยากซื้อก่อน
ฟังฟังครับพี่น้องบ่แม่นโชคดีมโนเด้ บ่แม่นผมมโนเด้ผมมาผมก็ต้องสัมภาษณ์พวกขาในห้างในห้อยนำแน่ เบิ่งที่ละนั่ง
นอนก็เอเรีย
สู้เทือสู้เทือได้สินั่งสิเห็นบ่สู้เทือนี่ ต่อกันสนำไล่เต็มหน้ามันตัว
บ่ได้ขายพ่อโต้มาสิบพ่อโต้เห็นบ่
เมื่อกี้น่ะ
เขายังบ่ได้บ่หันกินนางที่ไหนนำบ่ได้ขาย
เจ้าอยู่ไกลบ่ต้องห่วงดอกเจ้าอยู่แค่บ้านผลฝ่ายนี่
มันก็อยากขายตัว
ไอ้คนอยู่ไกลเนี่ยนั่นแหละเขาลำบากคนกลับขึ้นอีก
ตัวละหมื่นสามใกล้ตัวละแปดพันรวม
เอาขายแม่
ขายยังไงหมื่น
ก็ให้แปดพันซื้อ
เอากำไรลดลงทั้งมัน ใส่ลูกชายไปใส่ลูกโย่ไปใส่ลูกโย่ลูกโย่ไปใส่ลูกชายไปใส่
กิน
ฮะ เอาผมจิวอะไรได้พี่น้องมันลายผมมันนอนอะไรลานอยู่นี่ <laughs> ผมอะไรดีกว่า
นอนต้มอยู่เมื่อกี้ล่ะ แค่เที่ยง ในวันเที่ยง
เบิ่งที่ละขนาดว่า
แน่ป้าน่ะว่าแต่ขายดีขายดีว่าบัตรไปซื้อเบิ่งในเพจในไลน์ขายดีมันขาย
เอา มาเบิ่งมาเบิ่งเอารถ
บอกว่าไปขายในเพจเด้อคนว่า
เบิ่งเอาพี่น้องครับนะ
เอาเงินน้ำเหล้าอยู่ในเพจ
นี่บ่ได้ขายกัน
นี่ก็ให้เราสี่พันนี่เบิ่งเอาแน่ขายเอาแน่ให้เราสี่พัน
ปกติ อยู่ใต้ต้นสานี่ควาย ใส่ตัวใด
ไปเราสี่พันเห็นบ่มันชื่อได้บ่นั่น
เสียเท่าใด
รถไฟเราสี่พันเราเจ้าหกพันกว่านี่ยังขายบ่ได้
ประมาณนั้นละ
เบิ่งเอาแน่นั่น
เพชรบุรีมันซื้อบ่
บ่ คือได้ไฟถือหัว
เอาก็สามร้อยขายกำไรมันกำไรกำไรลดลงมาสองร้อยก็ขายไปที่ ตัวละหกพันพี่น้องเพิ่นให้เวียดไอ้ค่ายห้าพันเจ็ดแล้วตัวนี้ เออมึงเจอละเอาเบิ่งเอาบ่แม่นนะผมเว้า
เราไปซื้อมีแต่ว่าในห้อยถือถือก็เบิ่งเอาแน่ ลำบากซำไหน
โอ้บ่ฉีดหัวทั้งหัวโค้ง
เพื่อจะได้เงินร้อย
เบิ่งเจอทีมงานทั้งทั้งไอ้สำโรงทาบบ่มาไอ้น้อบ่มาเลยขนาดว่างัวถือได้น่ะแฮงถือคักแน่น่ะ เอาเอาเพิ่นสูงงัวตอนนั้นเว้ย เอาบ่อยหลายหลายหลายโพดพี่น้อง พูดแมงวันต้อมหึงๆอยู่เพิ่น เบิ่งเอาโลดว่าผมเว้าเล่นแมงวันต้อมหึงๆอยู่เพิ่นงัวมันขายดีโพดพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เป็นน้อยๆเสี่ยวเฮามันเสียหมดแหม <laughs> มันเป็นนางค่าซุ่มอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> เสียหมด แต่ก่อนมื้อนี้มันสิเป็นมันสิเป็นตลาดควายพี่น้องตลาดควายสิอยู่ใต้สวนน้ำสาเด้ต้นจามจุรีนี่มิดอิ่มซิมมื้อนี้บ่มีจักควายโอ้ยมีอยู่สามแม่เว้ย นั่น ก็คือสิบ่ได้ขายแล้วเพราะว่าได้สีดสีที่หัว ควายกับ ควายกับกับขี้ต้มนี่มันมักกันตัว แต่ว่างัวงัวบ่เคยนอนขี้ต้มก็ต้องนอนพี่น้องเพราะว่ามัน มันบ่ไหวเดะล่ะนี่หม้องนี้สิเป็นตลาดควายนี่ว่ามีมิดอิ่มซิมเลย เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้กันเด้อไปเบิ่งอ้ายน้องทางโพธิ์ศรีสุวรรณก่อน น้ำไหม้เลยพี่น้องครับ โอ้มาอยู่ไว้ได้ยินเสียงเสียงเสียงไอ้เลียนอยู่ โอ้ตัวนี้ขายแล้วไปสีสี ตัวนี้ก็ตัวละประมาณบ่เกินสี่พัน บ่เกินสี่พันตัวนี้ ถึงตัวละสี่พันประมาณนี้ถึงบ่นี่ นี่คืองัว ยืนและแซ่รับทราบกันบ่ได้ขายกันเอาบังเอาบังแขกอิสลามก็บ่ได้ขายเด้อนั่นยืน